สัดส่วนหนี้ครัวเรือนเวลานี้ของเราเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนต่อรายได้ประชาชาติเนี่ยอยู่ในอันดับแซงอันดับอาจจะอันดับ2ของอาเซียนนะคนเนี่ยนะฮะมีการค้างหนี้ไม่สามารถจะผ่อนดอกเบี้ยหรือผ่อนเงินต้นเนี่ยได้เนี่ยจำนวนมากเลย
ครับ
คือย้อนไปตั้งแต่สมัยรัฐบาลแพทองธารรัฐบาลเศรษฐาแม้แต่รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เน้นให้มีการกระจายรายได้เนี่ยนะลงไประดับล่างเนี่ยเท่าที่ควร
ครับ
เอาจริงๆเข้าเนี่ยตอนที่ ย้อนไปประมาณสักปีกว่าแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นดร.อุตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรีคลังเนี่ยยังอยู่ในพรรคพลังประชารัฐด้วยกับผมเนี่ย
อืมครับ
เราสองคนทำการศึกษาแล้วเราก็เสนอแนวคิด ว่าให้เอา เงินที่ จากกองทุนฟื้นฟูเนี่ยนะเอามาใช้ในการแก้ปัญหานี้
ครับ
ปรากฏว่านโยบายของผมนี่เข้าท่ามาก
ครับ
นี่ 1.1 ล้านล้านเนี่ยนะเชื่อไหมตอนนี้มันลดลงมาเหลือประมาณ 500,000 ล้านเองลดลงมาครึ่งหนึ่ง
ภายในเวลา
ภายในเวลาตั้งแต่ปี 2514 เนี่ยนะ2554 จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย
เออ ครับ
ก็เตียว่าประมาณ 14 ปีใช่ไหมก็ลดลงมาก็เรียกว่าเป็นการแก้ปัญหามาได้เรื่อยใช่ไหม
ครับ 1,000 ล้านครับ
แต่นี้เวลาเนี้ย 26,000 ล้านเนี่ยนะฮะก็มีปัญหาว่ามันเหลืออยู่เนี่ยนะแล้วเขากะว่าจะเอาไปใช้นี่หมื่นล้าน
อืม
เอาไปตั้งทำยังไงเอาไปตั้งเป็น AMC
อ๋อครับ
นะฮะ
ครับ
นะเอาไปตั้งเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก Asset Management Company เนี่ยนะ
ครับภาษาไทยคือ
ก็คือเป็นบรรษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยแหละนะเพื่อที่จะซื้อหนี้
ครับ ครับ
จากระบบแบงค์ใช่ไหมฮะแต่บังเอิญซื้อหนี้จากนอนแบงค์ด้วย
นอนแบงค์นี่เยอะไหมครับ
นั่นนะสิเวลานี้เนี่ยกลายเป็นว่าไอ้หนี้เนี่ยที่เขาตั้งเป้าไว้เนี่ยประมาณสัก120,000
ครับ
ล้านเนี่ยมันจะเป็นหนี้จากนอนแบงค์เป็นส่วนใหญ่เลย 80,000 กว่าล้าน คือเราเมื่อกี้ที่ผมบอกเขาตั้งเป้าไว้เนี่ยลูกหนี้เนี่ยที่เขาจะเอามาดูแลเนี่ยประมาณ120,000
ครับ
ล้านนะฮะ
ก็ครับ
มันเป็นลูกหนี้นอนแบงค์สัก 85,000แต่เราถามว่าอย่างนี้ไอ้คนที่ผ่อนเพื่อลดหนี้รัฐบาลเนี่ย
80,000 ล้านครับ สถาบันการเงินพวกแบงก์
คือแบงค์
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เขาผ่อนเนี่ยจนกระทั่งเวลาเนี่ยลดจาก 1.1 ล้านล้านเนี่ยที่ผมโอนไปให้เขาเนี่ยนะ
ครับ
ผมเป็นคนบอกไอ้คุณเป็นคนจ่ายเขาก็รับจ่ายแล้วลดลงมาเหลือเวลาเนี่ยเหลือครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
ครึ่งหนึ่งครับ
ไอ้นอนแบงค์ไม่ได้ช่วยนี่ ผมเป็นแบงค์ใช่ไหมผมเป็นคนผ่อนผมเป็นคน
ใช่ เป็น
แก้ปัญหาให้กับรัฐบาลใช่ไหมผมเป็นเด็กดีมาตลอดเลยแล้วอยู่ดีเอาเงินที่ผมได้มาเนี่ย
ครับ เออ
ที่ผมช่วยรัฐบาลเนี่ยจะเอาไปช่วยนอนแบงค์
เออ
แล้วก็เหล่าแบงค์รัฐบาลเคยช่วยแบงค์ไว้ในอดีตเนี่ยนะฮะตอนนี้มาช่วยกลับอันนี้สมควร
อืม
แต่อยู่ดีๆเนี่ยนะฮะจะไปเอา งบประมาณรัฐ
ครับ
นะหรือภาระหนี้สาธารณะของรัฐเนี่ย
ครับ
แล้วไปช่วยนอนแบงค์เนี่ย
ครับ
อ๋ออันนี้ผมว่าผิดกฎหมาย
อืม
และเป็นปัญหาที่ต้องแก้ละ
ครับ
แต่ว่าการแก้เนี่ยนะฮะระวังเนี่ยมันไปกลายเป็นว่าไปเริ่มหนึ่งแล้วมันจะเกิดปัญหาสองไปเริ่มสองแล้วมันจะเกิดปัญหาสาม
อืมวิธีการ
ต้องแยกเป็นก้อนๆก้อนที่เป็นของนอนแบงค์
ครับ อืมครับ
ต้องให้นอนแบงค์เขาแก้เอง
อืมครับ
นี่ส่วนที่เหลือนี่คือส่วนของแบงค์พาณิชย์ ในความเห็นผมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปตั้ง AMC
อืม
ก็บอกว่าแบงค์แบงค์ใครแบงค์มันก็ทำไป
ครับ
แต่เราต้องให้ guideline อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลย
ครับ
นะฮะผมคิดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ วิธีการแก้ที่ผมว่าเริ่มต้น
ครับ
ที่มีโอกาสจะทะลุทะลวงเนี่ยได้มากที่สุดก็คือว่า จัดทำนโยบายเนี่ยที่เน้นในเรื่องของการกระจายรายได้
ครับ
นโยบายเศรษฐกิจที่ทำให้ผลประโยชน์เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะในสังคมเนี่ยมันกระจายลงไปข้างล่างนะฮะมันคนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งจะเสีย
ครับ
มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยที่จะต้องขยับจุดสมดุลเนี่ยนะฮะ ให้เกิด favor ให้มันเป็นประโยชน์กับประชาชนให้มากขึ้น
ครับ
ซึ่งในกรณีของพลังงานเนี่ยนะธุรกิจพลังงานเนี่ยต้องเข้าไปรื้อโครงสร้างเลย
อืม
แต่ว่า ในเรื่องของพลังงานเนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์แล้วเราพร้อมคือมองในแค่นี้นะ
มากเลย
เราสามารถที่จะเข้าไป รื้อโครงสร้างนะในเรื่องของพลังงานเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายเนี่ยค่าครองชีพให้แก่ประชาชนเนี่ย
อืม
ได้โดยไม่ต้องออกกันหมายใหม่นะ
อืม
ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน
สวัสดีครับพบกับผมจตุรงค์กอบแก้วและรายการสืบเศรษฐกิจนะฮะซึ่งวันนี้แน่นอนมีประเด็นร้อนเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือการที่รัฐบาลมีแนวคิดจะนำเงินจากกองทุน AMC นะฮะไปซื้อหนี้เสียออกจากระบบสถาบันการเงินและนอนแบงค์นะฮะซึ่งถามว่า เคสนี้เนี่ยเป็นเคสใหม่หรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่เคสใหม่นะฮะก่อนหน้านี้เมื่อต้นปีถ้าหากใครยังจำกันได้นะฮะรัฐบาลชุดที่ผ่านมานะฮะรัฐบาลของคุณแพทองธารก็เคยมีแนวคิดจะนำกองทุน AMC เนี่ยไปซื้อหนี้ทั้งระบบเลยนะฮะออกจาก สถาบันการเงินซึ่งเป็นหนี้เสียนะครับอันนั้นก็คือซื้อทั้งหนี้ธุรกิจและก็หนี้ของประชาชนแต่ณวันนี้รัฐบาลชุดปัจจุบัน มีแนวคิดใหม่ก็คือจะซื้อหนี้เสียเฉพาะของบุคคลหรือที่เราเรียกกันว่าหนี้รายย่อยนะฮะซึ่งมี จำนวน ประมาณจะใช้เงินประมาณ 10,000 ล้านบาทนะฮะจากกองทุน AMC ซึ่งแน่นอนมีทั้งผู้เห็นด้วยและก็มีทั้งผู้ไม่เห็นด้วยวันนี้เราจึงเชิญ นักเศรษฐกิจมือดีของประเทศไทยนะฮะ มาพูดเรื่องนี้นะฮะนั่นก็คือคุณ ธีระชัยภูวนาถนรานุบาลนะซึ่งท่านเป็นรอง หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ สวัสดีครับคุณธีระชัยครับ
สวัสดีครับ
คำถามแรกเลยฮะ AMC คืออะไรครับ
คืองี้มันต้องเริ่มต้นก่อนเนี่ยว่า
ครับ
มันมีปัญหาหนี้นะค้างดอกเบี้ย ลูกหนี้ที่เราใช้คำว่าลูกหนี้ด้อยคุณภาพเนี่ยนะ
ครับ
ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียก non performing loan นะ NPL เนี่ยอยู่ในระบบเนี่ยเยอะ
ครับ ครับ
แล้วไอ้ส่วนที่เป็นหนี้ที่เป็น ลูกหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะคือลูกหนี้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะ
ครับ
มันเยอะมาก สัดส่วนหนี้ครัวเรือนเวลานี้ของเราเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนต่อรายได้ประชาชาติเนี่ย
ครับ
อยู่ในอันดับแซงอันดับอาจจะอันดับ2ของอาเซียนนะ
โอ้โหครับ
แล้วมันกลายเป็นเวลานี้คนเนี่ยนะฮะมีการค้างหนี้ไม่สามารถจะผ่อนดอกเบี้ยหรือผ่อนเงินต้นเนี่ยได้เนี่ยจำนวนมากเลย
ครับ
จริงๆแล้วสาเหตุหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากนโยบาย ของเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะของหลายรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นะฮะคือย้อนไปตั้งแต่สมัยรัฐบาลแพทองธารรัฐบาลเศรษฐาแม้แต่รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เน้นให้มีการกระจายรายได้เนี่ยนะฮะลงไประดับล่างเนี่ยเท่าที่ควรนะ เพราะฉะนั้นพอรายได้มันลงมาน้อยเนี่ยโอกาสที่เขาจะหารายได้เนี่ยมาชำระคืนหนี้เนี่ยมันก็มีจำกัด นี่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะฮะเราจะพบเนี่ยนะว่าไอ้ปัญหาไอ้ตอนโควิดเนี่ยมันกระทบครัวเรือนเยอะเลย นะฮะ ไอ้ตอนโควิดเนี่ยมันกลายเป็นว่าถูกเบร
ครับ
กไปแล้วเนี่ยก็หลายกิจการซึ่งเป็นกิจการขนาดเล็กขนาดย่อมเนี่ยปิด ผมจำได้ว่ามีคนมาเล่าให้ฟังบอกนะฮะมีคนพยายามจะเปิดร้านอาหารเปิดแล้วก็ถูกปิดเปิดแล้วก็ถูกปิดเนี่ยนะฮะ รอบสองรอบทีเดียวมันทำให้การหารายได้เนี่ยของคนชั้นล่างเนี่ย
ครับ
ฝืดเคือง ผมเคยดูตัวเลขเนี่ยจาก เครดิตบูโรเนี่ยนะ
ครับ
เขาบอกว่าหลังโควิดเนี่ยนะฮะการฟื้นตัว ของรายได้ของประชาชนเนี่ยมันเป็นตัว K ฮะ
อืม
คือมันมี K นี่คือขาบนกับขาล่าง
ครับ
ขาบนเนี่ยคือคนที่มีความรู้คนที่เงินเดือนอยู่ในระดับสูง
ครับ
นะฮะ รายได้เวลาเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะฮะหลังมันแซงก่อนโควิดเนี่ยนะฮะอย่างรวดเร็วเลย
อืม
แต่ไอ้ขาล่างเนี่ยคือคนที่ความรู้น้อย
ครับ ครับ
คนที่อยู่ในเงินเดือนระดับต่ำโดยเฉพาะยิ่งเงินเดือนต่ำกว่า 30,000 บาทต่อเดือนลงไปเหลือ 20,000 บาทต่อเดือนพวกนี้เนี่ยนะฮะ ประสบปัญหาเยอะมากเลยแล้วกลายเป็นว่าแม้แต่การฟื้นตัวของรายได้เนี่ยนะฮะ มันก็กว่าจะกลับขึ้นมาเนี่ยเท่ากับระดับก่อนโควิดเนี่ยใช้เวลามากเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถามว่ามันเป็นปัญหา ใหญ่ของประเทศหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกเลยอันนี้เป็น
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลเนี่ยนะฮะตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วเนี่ยรัฐบาลของคุณแพทองธารเนี่ยมาถึงรัฐบาลเนี่ย จำเป็นจะต้องมีการแก้ไขอันนี้ถูกต้อง
ก็คือซื้อหนี้เสียออกจาก
ไม่ คือการลักษณะของการแก้ไขมันมีหลายวิธีใช่ไหมฮะเอาจริงๆเข้าเนี่ยตอนที่
ครับ
ย้อนไปประมาณสักปีกว่าแล้วเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นดร.อุตตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรีคลังเนี่ยยังอยู่ในพรรคพลังประชารัฐด้วยกับผมเนี่ย
อืมครับ
เราสองคนทำการศึกษาแล้วเราก็เสนอแนวคิด ว่าให้เอา เงินที่ จากกองทุนฟื้นฟูเนี่ยนะเอามาใช้ในการแก้ปัญหานี้
ครับ
พอเสนอออกไปแล้วเราก็แถลงข่าว แต่แถลงข่าวไปแล้วรู้สึกว่าความสนใจของรัฐบาลในขณะนั้น
อืม
คือเป็นรัฐบาลของ นายกเศรษฐาเนี่ยไม่ได้สนใจเท่าไหร่จนกระทั่งหลังจากนั้นเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยนะฮะแกขึ้นไปพูดบนเวทีที่เนชั่นเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็เอ่ยบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะมีการคิดที่จะเอาผลประโยชน์จากกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเข้ามาช่วยใช่ไหม
อืม
เหมือนอย่างที่ผมเคยเสนอแต่ว่าปัญหาคือหลังจากนั้นเนี่ยมีการเอามาทำแล้วเนี่ยมันก็ไม่ตรง
อ๋อ ครับ
ผมย้อนอธิบายนิดนึงว่าไอ้เงินกองทุนฟื้นฟูนี่มันมาได้ยังไง
ใช่ครับ
ย้อนไปเนี่ยนะฮะไอ้เงินตรงนี้มันเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าไอ้ตอนเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง
อืมครับ
แบงค์ล้ม ตอน
2540
2540 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องเข้าไปช่วยอุ้มไม่ใช่อุ้มแบงค์นะ
ครับ
อุ้มผู้ฝาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดบอกผู้ฝากบอกว่าเงินคุณศูนย์ผมว่ามีผลกระทบหนักมาก
โอ้ครับ
หรือไม่ก็บอกเงินคุณเนี่ย100เนี่ยเหลือ30 บาทเขาก็จะเพราะว่าเขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาเชื่อว่าแบงค์จะไม่ล้ม
อืม อืมครับ
ก็เลยรัฐบาลเนี่ยต้องเข้าไปอุ้มไอ้ตัวผู้ฝากเงินไม่ให้ได้รับความเสียหาย
อืมครับ
รัฐบาลตอนนั้นเนี่ยต้องแบกหนี้ แทนเนี่ยนะฮะแทนประชาชนเนี่ย 1.4 ล้านล้านบาท เยอะมากสมัยนั้นนะคือย้อนไปปี
โอ้ โฮ 1.4 ล้านล้านบาท
2540 นะ ในนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็กำหนดไว้ว่ารัฐบาลเนี่ยกระทรวงคลังใช้ดอกเบี้ย แบงก์ชาติชดใช้เงินต้น
ครับ
ใช่ไหม ปี 2554 หลังจากนั้นอีก 14 ปี
ตอนนั้นนี่คุณธีระชัยทำ หน้าที่อะไรอยู่ตอนปีวิกฤตต้มยำกุ้งนี้
วิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยผมเนี่ยอยู่ในแบงก์ชาติเลยแหละ
อ๋อครับ
นะแล้วผมเนี่ยเรียกว่าอยู่ในวังวนเนี่ยเขาเรียกอยู่กับภาษาอังกฤษเขาเรียก Eye of the Storm อยู่ตรงใจกลางของพายุเลยนะ
อืมครับ
ผมก็พยายามจะสู้กับ IMF เนี่ยแล้วบอกว่าอย่าไปปิด56 ไฟแนนซ์58 ไฟแนนซ์อะไรเงี้ยนะ
58ครับ
สู้ตอนนั้นที่เหตุการณ์มันตึงเครียดมากนะฮะ แต่ว่าอันนั้นวันหลังคงมาเล่ากันอีกทีแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมก็ย้ายไปเป็นเลขาธิการกลต.แล้วปี
ครับ
2554 เนี่ยผมได้เป็นรัฐมนตรีคลังสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมฮะ
ครับ ยิ่งลักษณ์ครับ
พอผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็ปรากฏว่าผมมีปัญหา ผมเนี่ยนะฮะต้องจัดงบประมาณเนี่ยนะในขณะนั้นเหลือ 40,000 ล้านต่อปีตอนแรกเลยนี่ 60,000 ล้านต่อปี
ครับ
40,000 ล้านต่อปีเพื่อจะ จ่ายดอกเบี้ยสำหรับหนี้ตรงนี้
อืม
แล้วหนี้ตรงนี้นะฮะจาก 1.4 ล้านล้านเนี่ย
ครับ
ลดลงไปนิดเดียวลดลงไปเนี่ยเหลือ 1.1 ล้านล้านก็ยังเยอะ
โอ้โฮจากปี40
จากปี 40 14 ปีมันลดลงไปนิดเดียวแล้วภาระดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังค้างอยู่เนี่ยปีหนึ่งเนี่ย 40,000 ล้านใช่ไหม ผมก็ดูแล้วผมบอกไอ้อย่างนี้ไม่ไหว
อื
แล้วผมจะเอาเงิน 40,000 ล้านเนี่ยนะฮะไปพัฒนาอะไรยังไงไม่ได้เลยเนี่ยติดผมก็เลยมาออกไอเดีย แล้วไปปรึกษาท่านนายกยิ่งลักษณ์นะ
ครับ
บอกท่านผมคิดว่าอย่างนี้เราในตอนแบงก์วิกฤต รัฐบาลช่วยรัฐบาลอุ้ม
ครับ
ตอนนี้มันกลับมาใน14 ปีมาแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้รัฐบาลวิกฤต
ครับ
แบงก์ต้องช่วยอุ้ม ผมก็บอกผมเอาอย่างนี้ไหมเราออกเป็นพระราชกำหนด แล้วเราบอกว่าไอ้เงิน 1.1 ล้านล้านเนี่ยนะฮะ โอนไปให้เป็นภาระของแบงก์
อืมครับ
แต่ว่าเราไม่ได้บังคับแบงก์ต้องควักกระเป๋าจ่ายเป็นก้อนเลยนะ
ครับ
ค่อยๆทยอยให้เวลาเนี่ยนะฮะเป็น10 ปีอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นแบงก์ก็ค่อยๆคือแบงก์เอาเงินอย่างไรเขาก็เก็บจากลูกค้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยแล้วมาทยอย
ครับ อืม ครับ
จ่ายนะฮะ ปรากฏว่านโยบายของผมนี่เข้าท่ามาก
ครับ
นี่ 1.1 ล้านล้านเนี่ยนะเชื่อไหมตอนนี้มันลดลงมาเหลือประมาณ 500,000 ล้านเองลดลงมาครึ่งหนึ่ง
ภายในเวลา
ภายในเวลาตั้งแต่ปี 2514 เนี่ยนะ2554 จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย
เออ ครับ
ก็เตียว่าประมาณ14 ปีใช่ไหมก็ลดลงมาก็เรียกว่าเป็นการแก้ปัญหามาได้เรื่อยใช่ไหม
ครับ
แล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยพอลดลงมาแล้วเนี่ยตลอด14 ปีเนี่ยนะภาระดอกเบี้ยปีละ 40,000 ล้านเนี่ย ยกไปเป็นของระบบแบงก์หมด
อืม
ก็กลายเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยนะฮะกระทรวงคลังเนี่ยลอยตัวขึ้นมาถึงจะได้มีเงินไปทำโน่นทำนี่อะไร นี่พอมันมาถึงจังหวะที่มันเกิดปัญหาไอ้ลูกหนี้ ด้อยคุณภาพเนี่ยนะ
อาครับ
ก็เลยมีไอเดียว่าเอาถ้าอย่างนี้เอางี้ดีกว่าไอ้เงินเนี่ยที่แบงก์เนี่ยจะต้องเอามาใช้ หนี้ใช้คืนหนี้กองทุนฟื้นฟูเนี่ย
ครับ
ชะลอหน่อยได้ไหม
อืม
นะเขาก็เลยบอกว่าอัตราที่มีแบงก์ที่จะเอามาแล้วมาใช้ลดหนี้เนี่ย
ครับ
ลดลงสักครึ่งหนึ่ง
อืมครับ
นะ เงินไอ้ครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยก็เลยเอามาเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าเอามาแก้ปัญหาหนี้
ก็เหลืออยู่ประมาณเท่าไรครับ 10,000
เขา เอาออกมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
คร่าวๆเนี่ยถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดประมาณ 26,000
26,000 ล้านครับ
แต่นี้เวลาเนี้ย26,000 ล้านเนี่ยนะฮะก็มีปัญหาว่ามันเหลืออยู่เนี่ยนะ
อืม
แล้วเขากะว่าจะเอาไปใช้นี่10,000 ล้าน
อืม
เอาไปตั้งทำยังไงเอาไปตั้งเป็น AMC
อ๋อครับ
นะ
ครับ
เอาไปตั้งเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก Asset Management Company เนี่ยนะ
ครับภาษาไทยคือ
ก็คือเป็นบรรษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยแหละนะเพื่อที่จะซื้อหนี้
ครับอืม ครับ
จากระบบแบงค์ใช่ไหมฮะแต่บังเอิญซื้อหนี้จากนอนแบงค์ด้วย
โอ้โฮ Non-bank นี่เยอะไหมครับ
นั่นน่ะสิเวลานี้เนี่ยกลายเป็นว่าไอ้หนี้เนี่ยที่เขาตั้งเป้าไว้เนี่ยประมาณสัก120,000
ครับ
ล้านเนี่ยมันจะเป็นหนี้จากนอนแบงค์เป็นส่วนใหญ่เลย 80,000 กว่าล้าน
โอ้โฮเท่ากับว่าของแบงก์เอกชน
ประมาณ 16,000 เอง
16,000แล้วของแบงก์รัฐเท่าไรครับ
ของแบงก์รัฐประมาณ 18,000
ก็ถือโอ้โฮน้อยสัดส่วนน้อยกว่ากันเยอะมากเลย
น้อยกว่า
ครับ
พอออกมาอย่างเงี้ยนะฮะผมก็ตั้ง คือเขาบอกว่าอย่างนี้เงินที่จะเอาไปเนี่ย จากกองทุนฟื้นฟูเนี่ย10,000 ล้านเนี่ย
ครับ อืม
จะเอาไปเพื่อใช้ซื้อหนี้เนี่ย 7,000 อีก 3,000 เนี่ยเอาไว้เนี่ยเป็นค่าบริหารจัดการอะไรต่างๆทีนี้ผมบอกว่าไอ้การตั้ง
ครับอืม
AMC เนี่ยในความเห็นผมนะผมว่ามันไม่จำเป็น
อืม
คืองี้ครับ AMC เนี่ยเคยมีการตั้งขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ยในสมัยท่านอดีตนายกทักษิณนะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมันจำเป็นต้องตั้ง เพราะว่าลูกหนี้เนี่ยที่จะต้องมีการเคลียร์ตอนนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เลยเนี่ยที่เอาเข้ามาเคลียร์เนี่ยนะแล้วเคลียร์โดยใช้
ครับ
AMC เนี่ยมันเป็นลูกหนี้ภาคธุรกิจ
อืมพวก S อืมครับผม
แล้ว พวกโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทำโรงแรมหรือก่อสร้างหรืออะไรเนี่ยแล้วมันไปไม่รอดใช่ไหมทำโรงงานอะไร
ครับ อืม ซึ่งมันกระทบการจ้างงานกระทบอะไร
กระทบการจ้างงาน ในขณะนั้นเนี่ยก็เราบอกว่ามันจำเป็นจะต้องมีระบบที่เราจะต้องเรียกว่าลดหนี้แบบรุนแรงคือ haircut
อืม
นี่คำว่าตัดผมเนี่ยหมายความว่ายอดหนี้นะเงินต้นเนี่ย 100ต้องลดเลย
อืม ครับ
ลดให้กับลูกหนี้ใช่ไหมฮะทีนี้ลดยังไงเนี่ยมันถึงจะไม่ออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นการ
ครับ
เรียกว่าให้ท้ายลูกหนี้
ครับ
ในการที่ไปปฏิบัติอะไรที่ไม่ถูกต้อง ลดยังไงเนี่ยนะฮะมันเป็นการลดที่มันเป็น มาตรฐานเดียวกันในทั้งระบบก็เลยต้องโอนเข้ามาที่ AMC
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มาพิจารณานะฮะ
อืม
ตอนนั้นผมเคยเข้าไปเป็นกรรมการด้วย
อ๋อครับ
ช่วงหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เห็นเลยว่าการพิจารณาเนี่ยเป็นแบบมืออาชีพ
อืม
นะการพิจารณาในแต่ละโครงการแล้วก็ดูแล้วบอกว่าสมมุติว่าเดิมเนี่ยหนี้ค้างอยู่1,000 ล้านนะฮะ
ครับ
แล้วเวลานี้เขาบอกว่าเขาปรับใหม่ละเขามีหุ้นส่วนใหม่เข้ามาร่วมลงทุนนะ
ครับ
แล้วก็จะมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามา
ครับ
จะมีการลงทุนเอา เครื่องจักรใหม่เข้ามาแล้วก็มี การตลาดก็จะปรับอย่างนี้อย่างนี้นะ ขอลดหนี้จากพันเนี่ยนะฮะ จาก 1,000 ล้านเหลือสัก700 ล้านได้ไหม
อืม
นะแล้วที่เหลือเนี่ยเราจะค่อยๆปรับอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
แล้วถ้าเกิดไปแล้วเนี่ยฟื้นนะฮะแล้วปรากฏว่ากำไรดีเดี๋ยวเอากำไรมาให้คือให้มีอัพไซด์คือค่อยเอากำไรมาคืนให้กับทางระบบแบงก์อะไรเนี่ยเพิ่มเติม
อืมครับ
เนี่ยแหละนะฮะเป็นระบบ AMC ที่ผมคิดว่าใช้ประโยชน์ได้ แต่กรณีนี้ มันไม่ใช่โปรเจกต์ธุรกิจ
คือผิดวัตถุประสงค์
มันไม่มีความจำคืออย่างนี้
ไม่ คือไม่ครับ
คือเราบอกว่าเราตั้งองค์กรขึ้นมานะที่เป็นบรรษัทอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วเราโอนลูกหนี้ในกรในขอเข้าไปเนี่ย
ครับ
แล้วบอกว่าแล้วเราจะไปทำอะไรที่มัน พิจารณาลูกหนี้รายตัวเนี่ยนะ
อืมครับ
บุคคลธรรมดาเนี่ยนะ แล้วพิจารณาได้ดีกว่าแบงก์
แบงค์ครับ
ผมว่า มันเป็นไปไม่ได้
ซึ่งอันนี้แบงค์เขา control ได้อยู่แล้ว
แค่แบงค์เขา control ได้แบงค์เขารู้จักลูกหนี้อยู่แล้วแล้วก็เขาก็
อืม
ดูแล้วโอนอ่อนผ่อนตามได้เนี่ยนะเพียงแต่ว่า ในกรณีที่เราจะทำอยู่ที่ตัวแบงค์เนี่ยนะฮะมันก็จะประหยัด 3,000 ใช่ไหมถูกไหม
ครับ
เราบอกแบงค์เลยบอกว่าต้องขอให้ทุกแบงค์เนี่ยตั้งเป้า ลดอย่างน้อยเนี่ยจากหนี้100ลงมาเหลือ90จากลดหนี้100เนี่ยลด95ให้ลงมาเหลือแค่ 5% เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะแต่ถ้าลูกหนี้เนี่ยนะฮะดูแล้วเนี่ยมีกำลังในการที่จะจ่ายได้มากกว่านั้นค่อยขยับขึ้นมา
ครับ อืม อืม
เนี่ยถ้าออกมาตามแนวนี้นะแล้วเราก็บอกแบงก์บอกว่าถ้าคุณทำเนี่ย
อืม
คุณไม่ต้องไปฟ้องนะ
ครับ
ถือว่าหักภาษีได้เลยนะฮะออกแนวนี้มันก็พอได้เพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นประเด็นเล็ก
อืม อืม
เป็นประเด็นที่ว่าผมว่าถ้าเราทำใน ให้แต่ละแบงก์ทำเองนะ
ครับ
โดยเรามี guideline เข้าไปเนี่ยจากทางรัฐบาลเนี่ยมันก็จะประหยัด 3,000 ล้านแล้วนะฮะ
อืมครับ
แต่นั่นก็เป็นประเด็นเล็กแต่ประเด็นปัญหาเวลาที่ใหญ่กว่านี่คืออย่างนี้ คือเราเมื่อกี้ที่ผมบอกเขาตั้งเป้าไว้เนี่ยลูกหนี้เนี่ยที่เขาจะเอามาดูแลเนี่ยประมาณ
ครับ
120,000 ล้านนะฮะ
โอ้ครับครับ
มันเป็นลูกหนี้ non-bank สัก 85,000แต่เราถามว่าอย่างนี้ไอ้คนที่ผ่อนเพื่อลดหนี้รัฐบาลเนี่ย
80,000 ล้านครับ สถาบันการเงินพวกแบงก์
คือแบงค์
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เขาผ่อนเนี่ยจนกระทั่งเวลาเนี่ยลดจาก 1.1 ล้านล้านเนี่ยที่ผมโอนไปให้เขาเนี่ยนะ
ครับ
ผมเป็นคนบอกไอ้คุณเป็นคนจ่ายเขาก็รับจ่ายแล้วลดลงมาเหลือเวลาเนี่ยเหลือครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
ครึ่งหนึ่งครับ
ไอ้ non-bank ไม่ได้ช่วยนี่
โอ้แสดงว่าอย่างนี้สถาบันการเงินก็ไม่ happy แน่นอน
ก็นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะออกมาว่าเขาจะ
ครับ อืม
มีการ
จะช่วย non-bank หมดหรือเปล่า
ช่วย non-bank แบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าไอ้นี่ผมได้มาจากข่าวนั่นเอง
ครับ
สืบจากข่าว
อ๋อ ครับครับ
เพราะฉะนั้น การปฏิบัติของกระทรวงคลังเนี่ยจะเอายังไงจริงก็ยังไม่รู้นะแต่ว่าถ้าเอาตามข่าวเนี่ยเขาจะช่วย
อืม ครับ
แล้วถ้าเอาตามข่าวจะช่วยเนี่ยผมคิดว่ามันมีปัญหาสองอย่างอย่างที่หนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
มันรอนสิทธิ์แบงก์
อาครับ
ก็ผมเป็นแบงก์ใช่ไหมผมเป็นคนผ่อนผมเป็นคน
ใช่ เป็น
แก้ปัญหาให้กับรัฐบาลใช่ไหมผมเป็นเด็กดีมาตลอดเลยแล้วอยู่ดีเอาเงินที่ผมได้มาเนี่ย
ครับ เออ
ที่ผมช่วยรัฐบาลเนี่ยจะเอาไปช่วย non-bank
เออซึ่งของผมมันมีแค่หมื่นกว่าล้านเอง เออ
16,000 ล้านเองใช่ไหม
16,000ล้านครับ
อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดมันออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ที่แบงก์เนี่ยเราผ่อนให้บอกว่า ไอ้การที่แบงก์ประหยัด
ครับ
รัฐบาลยกให้เลย
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้มันก็กลายเป็นว่าอย่างนี้ว่ากลายเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยนะฮะ ยก ภาระการคลัง นะฮะให้กับแบงก์
ครับ อืม
ไอ้การยกภาระการคลังให้กับแบงก์เนี่ยผมว่ามันก็ต้องเอาเข้ารัฐสภานะฮะอันนั้นชัดเจนอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอาจจะพออธิบายได้ว่าแบงก์เนี่ยเขาช่วยรัฐบาลมาในอดีต
ครับ
แต่ก็ไม่ง่ายนะผมว่ามันก็จะมีข้อพิจารณาว่าแล้วก็เราแบงก์รัฐบาลเคยช่วยแบงก์ไว้ในอดีตเนี่ยนะฮะตอนนี้มาช่วยกลับอันนี้สมควร
อืม
แต่อยู่ดีๆเนี่ยนะฮะจะไปเอา งบประมาณรัฐ
ครับ
นะหรือภาระหนี้สาธารณะของรัฐเนี่ย
ครับ
แล้วไปช่วย non-bank เนี่ย
ครับ
อ๋ออันนี้ผมว่าผิดกฎหมาย
อื
ผมว่าผิดกฎหมายเนี่ยแหละผมก็เลยดูแล้วเนี่ยว่า
ครับ
เลยทักท้วงไว้ ว่าถ้าหากว่าท่านจะออกโปรแกรมนะ
ครับ
ทำมาตรการนโยบายอันนี้เนี่ย ผมแนะนำให้ท่านปรับซะหน่อยนะเพื่อจะให้แน่ใจว่าไม่ผิดกฎหมาย
อืม ครับ
แล้วขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะฮะ มัน สำคัญว่าจะต้องทำให้เกิดภาพชัดเจนว่าเราทำให้เกิดความเป็นธรรม
ครับ
ทั้งต่อแบงค์และต่อนอนแบงค์นะฮะ
อืม เอ๊ะคุณธีระชัยอย่างสมมุติว่ากรณีนี้เขาทำจริงอะนะฮะแล้วเขาก็ไปซื้อหนี้จาก แบงก์มาใน ที่คุณธีระชัยบอกคือ5%
ครับ
ถ้าเขาสามารถไปเก็บเงินหรือว่าไปมีรายได้จากตรงเนี้ยมากกว่า5%อย่างเงี้ยมันจะเกิดผลอะไรไหมฮะ
ขณะนี้ถ้าออกแบบตามนี้
ครับ
รายได้ตรงนี้มันจะตกเป็นของ AMC
อืม
มันก็จะมีปัญหาว่าเฮ้ยผมเนี่ยเป็นแบงค์ที่หนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
ลูกหนี้ที่คุณได้มาเกินเนี่ยมันเป็นลูกหนี้ของแบงค์ผมเป็นหลักเลยอะ
อืม
แล้ว
อืม
คุณเอากำไรตรงนี้แล้วไปแชร์ให้แบงค์อื่นได้ยังไงอ่ะ
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าออกมาแล้วเนี่ยเราทำแบงค์ใดแบงค์หนึ่งแบงค์นั้นทำอยู่ในแบงค์นั้นเนี่ย
อืม
เขาเก็บได้เกินมันก็เป็นประโยชน์ของแบงค์นั้นใช่ไหมไม่งั้นกลายเป็นเอาไปลงขัน
อืม เพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้มันคือมันมองแล้วมันเสียทั้งขึ้นทั้งร่อง
มันมีความเสี่ยงหลายจุด
มันจะเสียครับ
ไม่ใช่เสียเป็นโปรเจกต์ที่ผมคิดว่าพยายามจะแก้ปัญหาที่สำคัญ
ไม่เสีย อืม
และเป็นปัญหาที่ต้องแก้ละ
ครับ
แต่ว่าการแก้เนี่ยนะฮะระวังเนี่ยมันไปกลายเป็นว่าไปเริ่มหนึ่งแล้วมันจะเกิดปัญหาสองไปเริ่มสองแล้วมันจะเกิดปัญหาสาม
อืมครับ ถ้าในมุมมองของคุณธีระชัยเนี่ย การแก้ปัญหาลูกหนี้รายย่อยอย่างเนี้ยคุณธีระชัยมองว่ามันจะควรจะแก้ยังไงมันถึงจะ ไม่สุ่มเสี่ยงแล้วก็เป็นประโยชน์ ต่อระบบ ทั้งสถาบันการเงินแล้วก็ระบบของหนี้สาธารณะ คุณธีระชัยมองวิธีการ
ต้องแยกเป็นก้อนๆก้อนที่เป็นของ
ครับ
non-bank
อืมครับ
ต้องให้ non-bank เขาแก้เอง
อืม
คือ non-bank เนี่ยนะ
ครับ
เงินติดล้อเงินอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยนะ ส่วนต่างดอกเบี้ยเขาสูงมาก
อืมครับ
สูงมากเลยเพราะฉะนั้นพอมันเกิดหนี้เสียเนี่ยนะฮะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจเนี่ยแหละ
ครับ
คุณหนี้ของคุณเสียคุณก็แก้ไป
อา
นะคุณต้องแก้เอง
ครับ เพราะเวลาคุณได้คุณก็ได้เยอะ
ถูกต้องเวลาตอนได้ไม่มาแบ่งเนี่ย
อา <laughs> ครับ
อันนั้นนะของตัว
ครับ
non-bank ตัวหนี้ของแบงก์รัฐ
ครับ
ไอ้ตรงนี้ก็ ต้องช่วยแก้แต่ว่าปัญหาคืออย่างนี้ กรณีของลูกหนี้แบงก์รัฐเนี่ย
ครับ
ถ้ามันเสีย ผมคิดว่าอยู่ดีๆเนี่ยจะไปเรียกว่าช่วยแบงก์รัฐเนี่ยนะฮะโดยการเพิ่มทุนขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ให้เขาตัดหนี้100ลงมาเหลือ5แล้วก็เพิ่มทุนให้ ทำเฉยๆเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ได้
ครับ
มันต้องไปสอบสวนก่อน
ครับ
นะว่าไอ้การที่หนี้เสียเนี่ย มันเกิดจากระบบก็ดีแล้ว นะแต่ว่าสภาวะเศรษฐกิจมันไม่เอื้ออำนวยคือยังไงก็ตามไปแล้วมันถึงได้เสีย
ครับ
หรือว่ามันเกิดจากไอ้ขบวนการในการ พิจารณาสินเชื่อของเขาเนี่ยมันมีจุดอ่อน
ครับ
ต้องแก้ไข หรือมันเกิดจากไอ้คนที่มันพิจารณาสินเชื่อนี่มันมีส่วนตัวอะไรหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้ามีก็ต้องมีการลงโทษทั้งหมดเนี่ยนะฮะในเรื่องของแบงก์รัฐเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องแก้ไขปัญหาให้กับแบงก์รัฐอยู่แล้วโดยใช้งบประมาณ
อืม อืม ครับ
แต่ว่าขั้นตอนก่อนที่จะแก้ไข ก่อนที่จะช่วยแบงก์รัฐเนี่ยมันต้องเอาเรื่องเนี่ยเข้าสภาให้สภาเขามีการซักถาม
ครับ
แล้วก็มีการตั้งคำถามว่าเกิดจากเรื่องอย่างไรมีเรียกแบงก์รัฐให้มาชี้แจงอะไรเนี่ยเพื่อที่จะให้มันโปร่งใส
ครับ
นะแล้วเป็นการป้องปรามไม่ให้มันเกิดการดำเนินการในอนาคตที่มันไม่เหมาะไม่สม
ครับ
นี่ส่วนที่เหลือนี่คือส่วนของแบงก์พาณิชย์ ในความเห็นผมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปตั้ง AMC
อืม
ก็บอกว่าแบงก์ใครแบงก์มันก็ทำไปแต่เราต้องให้
ครับ
guideline ลักษณะของการทำเนี่ยนะฮะผมคิดว่าต้องเน้นว่า ให้แบงก์ พยายามอะลุ่มอล่วยกับลูกหนี้ให้มากที่สุด
ครับ
แล้วถ้าเป็นลูกหนี้เนี่ยนะฮะที่มันเป็นเรื่องของการเข้าไปยึด ทรัพย์สินนี่มันเป็นหลักของเขานะ
ครับ
ยึดบ้าน ที่อยู่อาศัยของเขานะฮะ
อืม
ยึดปิกอัพซึ่งมันเป็นอุปกรณ์หากินของเขาเนี่ยควรจะผ่อนสั้นผ่อนยาวให้มากที่สุด
ครับ อืม
นะ เรียกว่าถ้าลูกหนี้เขามีความตั้งใจนะ
ครับ
ที่จะ พลิกฟื้นชีวิตของตนเองเนี่ยนะฮะเนี่ยก็ต้องให้โอกาสเขามากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ก็คือต้องมีความอะลุ่มอล่วยกันระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้
ผมว่า ถูกต้อง ครับใช่
อืม
คือเราในแง่ของรัฐบาลผมคิดว่าเซตในแง่ของวิธีคิด
ครับ
นะฮะแล้วไปแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะกระตุ้นให้แบงก์เนี่ยปฏิบัติตามนั้น
ซึ่งอย่างที่คุณธีระชัยบอกว่า AMC เนี่ยจุดเริ่มต้นเขาก็มาเพื่อที่จะแก้ปัญหาในภาคธุรกิจพวกบริษัท SME ที่มีการจ้างงานกันเพื่อไม่ให้ระบบ GDP หรือว่าระบบการ จ้างงานมันมีปัญหาเสียหายใช่ไหมครับ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่อยากจะถามคุณธีระชัยก็คือว่าถ้าในอนาคตพรรคพลังประชารัฐได้กลับมาเป็นแกนนำได้กลับมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยฮะ หนี้ครัวเรือน 16 ล้านล้านเนี่ย คิดว่าจะมีวิธีการแก้ไข ยังไงได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะผมคิดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ
ครับ
วิธีการแก้ที่ผมว่าเริ่มต้น
ครับ
ที่มีโอกาสจะทะลุทะลวงเนี่ยได้มากที่สุดก็คือว่า จัดทำนโยบายเนี่ยที่เน้นในเรื่องของการกระจายรายได้
ครับ
นโยบายเศรษฐกิจที่ทำให้ผลประโยชน์เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะในสังคมเนี่ยมันกระจายลงไปข้างล่าง หมายความว่า ในแง่ของ ไอ้เนี่ยฮะการผูกขาด
ครับ
ต้องขยับเขยื้อนเนี่ยให้มีที่ยืนเนี่ยสำหรับพวก SME พวกพ่อค้าแม่ขายระดับเล็กเนี่ยนะให้มากขึ้น
ครับ
ในเรื่องของไอ้เรื่องของอย่างเงี้ยในเรื่องของ การทำธุรกิจที่มันมีการผูกขาดหรือมี เป็นธุรกิจซึ่งมันเป็น สาธารณูปโภคอย่างนี้เป็นต้นเลยนะ
ครับ
มันจะมีอย่างนี้ฮะระหว่างนายทุนผู้ประกอบการกับ ประชาชนผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
มันจะมีจุดที่เป็นเขาเรียกจุดสมดุล
อืม
จุดสมดุลในนี้นะฮะขยับไปทางนี้ผู้ประกอบการก็ได้เยอะขึ้นประชาชนได้น้อยลง
ครับ
ขยับมาทางนี้ประชาชนก็ได้มากขึ้นผู้ประกอบการก็น้อยลง
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ไม่มีทางได้ฟรีนะฮะมันคนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งจะเสีย
ครับ
มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยที่จะต้องขยับจุดสมดุลเนี่ยนะฮะ ให้เกิด favor ให้มันเป็นประโยชน์กับประชาชนให้มากขึ้น
ครับ
ซึ่งในกรณีของพลังงานเนี่ยนะธุรกิจพลังงานเนี่ยต้องเข้าไปรื้อโครงสร้างเลย
อืม
แต่ว่า ในเรื่องของพลังงานเนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์
อืม ซึ่งจริงๆพลังประชารัฐนี่มีเทคโนแครตแบบเก่งๆอยู่หลายคนมากเลย
นะฮะ มี อยู่แล้วแล้วเราพร้อมคือมองในแค่นี้นะ เราสามารถที่จะเข้าไป รื้อโครงสร้างนะในเรื่องของพลังงานเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายเนี่ยค่าครองชีพให้แก่ประชาชนเนี่ย
อืม
ได้โดยไม่ต้องออกกฎหมายใหม่นะ
อืม
ที่ผ่านมา2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะลำมวยออกยกร่างกฎหมายอยู่นั่นนะไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ครับ ครับ
กฎหมายที่มีอยู่เนี่ยนะฮะภายใต้บริบทเนี่ยขอให้เรามีอำนาจเต็ม
ครับ
ทำได้เลย
ครับ อืมครับครับและนี่ก็คือ คำยืนยันจากคุณธีระชัยนะฮะว่าถ้าได้มีโอกาสกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนี่โครงสร้างพลังงานเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนหนี้ครัวเรือนลดแน่นอนและยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราอาจจะต้องเชิญคุณธีระชัยมาให้ ความรู้ให้ข้อคิดเห็นแล้วก็พูดถึงนโยบายของพรรคพลังประชารัฐในอนาคตว่าจะมีอะไรที่ จะทำต่อไปอีกบ้างนะครับและสำหรับวันนี้ต้อง ขอขอบคุณคุณธีระชัยมากนะครับที่มาให้เกียรติมากับรายการสืบเศรษฐกิจแล้ว วันนี้ ผมและคุณธีระชัยก็คงจะต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ